สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเรื่องเล่าจากชีวิตจริงอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดมาแล้วใช้ชีวิตความโสดนะคะ เป็นเวลาตั้ง สามสิบ กว่าปีนะคะ กว่าที่เธอจะได้แต่งงาน ชีวิตเธอมีสิ่งที่น่าสนใจและข้อคิดอีกหลายอย่างนะคะ ผู้เล่าจึงได้นำเอามาเป็นเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ทั้งความบันเทิงและข้อคิดดีๆนะคะ เธอมีชื่อว่าลำดวนนะคะ ลำดวนมีพี่น้องสองคนค่ะ และก็เธอเป็นพี่สาวคนโตนะคะ และเธอได้เดินทางเข้าไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าที่ในตัวจังหวัด ตอนนั้นอายุของเธอก็ย่างเข้า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เธอก็ยังไม่มีแฟนนะคะ ส่วนน้องสาวของเธออายุ ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าน้องสาวของเธอก็ชิงแต่งงานไปก่อนแล้วค่ะ น้องสาวของเธอชื่อบัวตองค่ะ อยู่กับพ่อแม่ที่บ้านนะคะ ส่วนลำดวนก็ไปเรียนตัดเย็บอยู่ที่ในเมือง พ่อแม่ของเธอก็เป็นผู้มีอันจะกินในหมู่บ้านนะคะ มีที่ดินมากมาย จัดว่าฐานะดีในหมู่บ้านทีเดียวค่ะ บัวตองนะคะ หลังจากที่แต่งงานเธอก็ดูแลพ่อแม่นะคะ ส่วนลำดวนก็ยังเรียนตัดเย็บอยู่ แล้วก็เมื่อเธอชำนาญงานนะคะ เรียบร้อยแล้วเธอก็กลับบ้านนะคะ เรียนจบหลักสูตรค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ สักพักหนึ่ง พ่อแม่ก็เลยเปิดร้านตัดเสื้อให้เธอนะคะ เป็นร้านของเธอเอง ลำดวนมีฝีมือในการตัดเย็บที่ดีมากค่ะ เธอมีลูกค้านะคะ ประจำมากมายนะคะ เมื่อเธอเปิดร้านได้ปีสองปีนะคะ กิจการของเธอก็ดำเนินการไปด้วยดีค่ะ ต่อมานะคะก็มีแฟชั่นใหม่ๆเข้ามาเรื่อยนะคะ ในวงการตัดเย็บเสื้อผ้า ตอนนั้นลำดวนอายุ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เธอก็ดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆนะคะ กับอาชีพของเธอ ในที่สุดเธอก็อยากจะไปเรียนตัดเย็บต่อที่กรุงเทพ เธอจึงตัดสินใจปิดร้านไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดินทางไปเรียนตัดเย็บต่อที่โรงเรียนมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะคะ ในกรุงเทพ เพราะเธอบอกว่าแฟชั่นใหม่ๆก็ต้องเรียนสิ่งใหม่ๆนะคะ จะได้นำมาปรับปรุงตกแต่งตัดเย็บให้ลูกค้าพอใจในฝีมือของเธอค่ะ เธอก็ตั้งใจเรียนนะคะ และเก็บความรู้ทุกเม็ดนะคะ เพื่อที่จะกลับมาปรับปรุงร้านของเธอให้ดีขึ้นกว่าเดิม ในที่สุดเธอก็เรียนจบนะคะ และรับใบประกาศค่ะ เพื่อมาประดับร้านของเธอนะคะ ลำดวนเปิดร้านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ร้านใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็มีลูกค้า มาอุดหนุนเธอเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เธอจะปิดร้านเธอก็บอกลูกค้าว่าเธอไปเรียนต่อนะคะ พอเธอกลับมาเปิดร้าน เธอก็มีลูกค้า กลับมาใช้บริการร้านตัดเย็บของเธอเหมือนเดิมค่ะ ลำดวนสนุกกับงานของเธอนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตโสดของเธอจนกระทั่งอายุเธอย่างเข้าปีที่ สามสิบสาม นะคะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ขณะที่เธอกำลังจะปิดร้านนะคะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาในร้านของเธอ ดูท่าทางดีนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ท่าทางกรุ้มกริ่ม เขายิ้มให้เธอและก็เอ่ยทักทายนะคะ แต่ลำดวนบอกว่าเธอกำลังจะปิดร้านค่ะ ผู้ชายคนนั้นรีบบอกว่าผมไม่ได้มาตัดผ้าครับ แต่ว่าผมอยากจะมาคุยด้วย ผมทำงานอยู่ที่หน้า ร้านตัดเย็บคุณนี่เอง อยู่ตรงกันข้ามถนน มองไปก็เห็นเขาบอกงี้นะคะ ผู้ชายคนนั้นทำงานอยู่ที่โรงงาน ถนนอีกฟากหนึ่งนะคะ ของร้านตัดเย็บ ก็จะเป็นตรงข้ามกับที่ลำดวนเปิดร้านตัดเสื้อผ้านะคะ จะเป็นโรงงานทำปูนซีเมนต์นะคะ ผู้ชายคนนั้นบอกว่าผมแอบมองคุณอยู่ทุกวันเวลาคุณปิดร้าน วันนี้ได้โอกาสก็เลยแวะเข้ามาคุยครับผม ลำดวนรู้สึกเขินอายแบบผิดปกติค่ะ เธอไม่เคยถูกผู้ชายเกี้ยวมาก่อนนะคะ เพราะว่าเธอทำแต่งาน ค่ะ ผู้ชายคนนั้นก็สมมุติว่าชื่อชาตรีนะคะ เขาทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่โรงงานแห่งนั้นค่ะ เขาบอกว่าเขาชอบเธอนะคะ โจมตีจู่โจมเลยค่ะ ลำดวนซึ่งเป็นสาวแก่นะคะ ต้องเรียกว่าสาวแก่เพราะว่าอายุเธอ สามสิบสาม ปีแล้วนะคะ ก็เธอก็อยู่บนคานทองมาตั้งนานนะคะ เธอก็มีความสุขดีกับชีวิตของเธอ เธอเขินอายมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยโดนผู้ชายจีบ ชาตรีเป็นชายอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ เขาเป็นรปภ.ที่โรงงานปูน ตรงข้ามกับร้านตัดเย็บของเธอ เขาบอกว่าเขาก็แอบมอง ลำดวนทุกวันนะคะ หาโอกาสเข้ามาพูดคุยด้วย ชาตรีเล่าว่าเขาเพิ่งจะมาสมัครงานที่นี่ไม่นาน ได้ประมาณเดือนกว่าๆก็ มองเห็นเธอ ค่ะ วันนั้นลำดวนก็รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ก็คุยอยู่กับ ชาตรีตั้ง สามสี่ ทุ่ม กว่าจะปิดร้านนะคะ แล้วก็บอกว่าคุยกันใหม่พรุ่งนี้ ชาตรีถึงได้ลากลับด้วยความจำใจนะคะ เพราะว่าเขาก็อยากจะคุยต่อ แต่ว่าลำดวนบอกว่าพรุ่งนี้เธอต้องเปิดร้านแต่เช้า ลำดวนปิดร้านนะคะ แล้วก็ไป รับประทานอาหารอาบน้ำเข้านอน แต่เธอนอนกระสับกระส่ายค่ะ นอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงหน้าหนุ่มชาตรีนั่นเองนะคะ นึกถึงคำพูดของเขาที่บอกว่าชอบเธอและแอบมองเธอทุกวัน ทำให้ลำดวนปลื้มปริ่มขึ้นมาเลยค่ะ ลำดวนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงขี้เหร่นะคะ เธอก็หน้าตาดีนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับสวยมาก เธอก็เป็นคนหน้าตาดีแล้วก็รูปร่างเล็ก ทำให้ อายุของเธอนะคะ เป็นเพียงตัวเลขค่ะ หน้าตาของเธอก็ยังอ่อนเยาว์นะคะ ลำดวนนอนกระสับกระส่ายนะคะ จนในที่สุดก็หลับไปนะคะ เธอคิดถึงผู้ชายคนนั้นตลอดเวลา เพราะว่าตื่นเช้ามาเธอก็คิดเรื่องเขานะคะ และก็เห็นหน้าเขา มายืนยิ้มให้ที่หน้าร้านทุกเช้า ในเวลาต่อมา ลำดวนเพิ่งรู้ว่าความรักนี่ทำให้คนมีความสุขสดชื่นในหัวใจมากเลยค่ะ ตอนนี้เธอได้ตอบรับรักของชาตรีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองก็เป็นคู่รักกันแล้วตอนนี้ ไปมาหาสู่กันเช้าเย็นนะคะ หนุ่มชาตรีก็เช้าถึงเย็นถึงค่ะ สองเดือนกว่าๆผ่านไปนะคะ ความรักก็สุกงอมเต็มที่ สาวลำดวนก็บอกให้ชายหนุ่มมาสู่ขอตามประเพณีนะคะ ชาตรีก็บอกว่าเขารักลำดวนมากนะคะ แต่เขายังไม่มีเงินทองค่าสินสอดที่จะไปสู่ขอเธอ ขอให้ลำดวนรอเขาไปก่อน เขาบอกแบบนั้นนะคะ เธอก็ตกลงค่ะ หนุ่มชาตรีนั้นเป็นผู้ชายที่มี ชีวิตมานะคะ แบบช่ำชองค่ะ กับความรักนะคะ จับมือถือแขนโอบกอดเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขา แต่ลำดวนเธอเป็นสาวบริสุทธิ์นะคะ เธอไม่เคย ถูกผู้ชายจับต้องร่างกายมาก่อน เมื่อชาตรีจับมือถือแขนเธอก็รู้สึก สั่นสะท้าน ด้วยความตื่นเต้นนะคะ เธอบอกไม่ถูกว่ามันเป็นความรู้สึกอะไร เพราะว่าเธอใช้ชีวิตโสดมาตั้ง สามสิบสาม ปี เธอก็เพิ่งถูกผู้ชายจับแขนจับมือจับไม้วันนี้เอง ทั้งสองคบกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชาตรีก็พยายามโอบกอด จับไม้จับมือล่วงเกินเธอทุกอย่างที่ทำได้นะคะ พ่อแม่ของเธอนะคะ พอจะทราบระแคะระคายเรื่องนี้อยู่บ้างก็พยายามเตือนลำดวนว่าอย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้มาก เดี๋ยวจะเสียใจทีหลัง ลำดวนก็รับปากพ่อแม่ค่ะ แต่เธอก็ทำใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าเธอรักผู้ชายคนนี้เข้าจนหมดใจแล้วนั่นเอง วันนั้นก็มาถึงนะคะ วันที่ ลำดวนต้องสูญเสียความสาวของเธอ ค่ะ วันนั้นเธอกำลังจะปิดร้านนะคะ แต่ว่าเธอก็รีรออยู่เพราะว่าปกติชาตรีต้องมาหาเธอแล้วแน่ๆ แต่ว่าเวลานั้นสองทุ่มกว่าแล้วเขาก็ยังไม่มา เธอจึง ยังไม่ปิดร้านนะคะ พอดีอีกสักครู่นะคะ เขาก็เดินมาพร้อมกับกลิ่นเหล้าโชยมาค่ะ ชาตรีดื่มมานะคะ ลำดวนปิดร้านและเข้าไปคุยกันข้างในบ้านนะคะ ลำดวนพักอยู่คนเดียวค่ะ เป็นโอกาสเหมาะที่ชาตรีจะทำการอะไรก็ได้ ปกติสองคนคบกันมานะคะ สองเดือนกว่าๆก็ปิดร้านคุยกันตลอดค่ะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าการล่วงเกินภายนอกนะคะ แต่วันนี้ชาตรีรุกหนักมากค่ะ ก็ไม่อยากจะอธิบายอะไรมากมายนะคะ ในที่สุดความเมานะคะ และก็ความรักของคนทั้งสอง ก็เลยทำให้สองคนได้เสียเป็นผัวเมียกันนะคะ ทั้งสองก็แอบมานอนด้วยกันบ่อยๆนะคะ จนความลับไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะว่าพ่อแม่ของลำดวนเริ่มรู้เรื่อง และก็ไม่ยอมที่จะให้ลูกสาวทำอย่างนั้นนะคะ ต้องให้ผู้ชายมาสู่ขอให้ถูกต้อง ชาตรีก็บอกลำดวนไปว่าเขาไม่มีเงินที่จะไปตกแต่งเธอนะคะ แต่ว่าเขาก็รักเธอด้วยหัวใจ เขาก็ชวนเธอไปอยู่ที่อื่นให้หนีตามกันไปนะคะ โดยที่ว่าไม่ไปขอขมาพ่อแม่ของลำดวนเลยค่ะ ด้วยความรักในตัวของชาตรีนะคะ ทำให้ลำดวนต้องตัดสินใจ หอบข้าวของนะคะ ย้ายบ้านไปอยู่กับผู้ชายคนนี้ ทั้งสองหนีออกจากหมู่บ้านแห่งนั้นนะคะ แล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาตรีแอบเหมารถสองแถวนะคะ แล้วก็มาขนของ ขนจากเย็บผ้า ขนอะไรที่ขนได้นะคะ แล้วก็พากันย้ายไปอยู่ที่ไกลๆจากหมู่บ้านแห่งนั้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่ของลำดวนไปตาม ทั้งสองแอบย้ายบ้านกลางดึกนะคะ พ่อแม่เลยไม่รู้เรื่อง ก็เป็นอันว่าทั้งสองปล่อยความยุ่งยากและช้ำใจให้พ่อแม่ไว้ข้างหลังนะคะ สองคนก็ไปใช้ชีวิตด้วยกันแบบมีความสุขผัวหนุ่มเมียสาวเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสองได้มาอาศัยอยู่บนที่ดินนะคะ ของพี่ชายของชาตรี ก็มีบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งอยู่ที่บนที่ดินนะคะ ทั้งสองก็เปิดเป็นร้านตัดเย็บ แต่เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก็เธอยังไม่มีลูกค้ามากมายนะคะ เพราะว่าคนก็ไม่รู้จักเธอด้วย งานของเธอจึงลดลงนะคะ อย่างไม่น่าเชื่อ จากรายได้ที่เธอมีเป็นกอบเป็นกำ เธอก็มีรายได้แค่วันละเล็กๆน้อยๆ ชาตรีก็ทำไร่นะคะ ปลูกโน่นปลูกนี่ไปตามประสาบนที่ดินผืนนั้นของพี่ชายค่ะ เขาก็ขยันค่ะ แต่ว่าเขาก็ชอบดื่มนะคะ ดื่มแล้วก็ไม่รู้เรื่อง หลังๆมาดื่มจนหัวราน้ำนะคะ ไม่อยากทำอะไรก็เกาะ ลำดวนกินไปวันๆ เวลาชาตรีเมาชาตรีก็ไม่รู้เรื่องค่ะ พูดไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ พานทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำนะคะกับลำดวน ลำดวนนั้นรักชาตรีมาก เพราะว่าเธอไม่เคยรักใครเลยตั้งแต่เธอเกิดมา แล้วก็เธอก็ มอบความเป็น เมียให้เขาไปหมดสิ้น แต่เขาก็ตอบแทนเธอด้วยการทะเลาะเบาะแว้ง บางครั้งก็ตบตีเธอ เธอก็อยู่กับเขาด้วยความอดทนนะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้าเลี้ยงตัวเองและครอบครัว จนกระทั่งเธอตั้งท้อง เธอตั้งท้องแต่เธอก็ทำงานจนคลอดนะคะ และเวลาเธอคลอดลูกสามีของเธอก็ไม่เอาใจใส่นะคะ มัวแต่ไปดื่มเหล้าเมาไม้ ลำดวนได้ลูกชายนะคะ ทั้งสองก็ดีใจและมีความสุขมากค่ะ พอลำดวนมีลูกนะคะ ชาตรีก็ยังดื่มเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำไร่ทำสวนไปบ้างนะคะ เวลาเขาไม่เมา แต่เวลาเขาเมาแล้วเขาก็จะ ไปเรื่อยๆ ดื่มเรื่อยๆนะคะ ไม่มีเงินก็ไปติดร้านค้าเอาไว้ก่อน ลำดวนเพิ่งจะทราบว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกมาแล้วสองคน เธอก็เพิ่งทราบจากปากเขาเองว่าเมื่อก่อนเขาเป็นข้าราชการนะคะ เขารับราชการครู แต่ด้วยความไม่เอาการเอางานของเขานะคะ ทำงานแบบเมาด้วย ทำงานด้วยก็เลยโดน ให้ออกจากราชการ ชีวิตของลำดวนก็หวานอมขมกลืนเลี้ยงลูกนะคะ จนกระทั่งลูกอายุได้เจ็ดขวบ สามีของเธอก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ บางครั้งก็บ้านะคะ ก็หนีไปเข้าวัดหนีไปบวชนะคะ แล้วในที่สุดก็สึกออกมานะคะ ลำดวนก็เบื่อนะคะ แต่ว่าก็รักเขาเหมือนเดิม ก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เธอก็รักสามีของเธอมาก เธอยอมรับว่าเธอมีความสุขและก็มีความทุกข์นะคะ แต่เธอก็ไม่ได้อยากกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ เพราะว่าเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับเขา ชาตรีก็ดีเป็นบางครั้งเวลาที่เขาไม่เมาเขาก็จะธรรมะธรรมโมนะคะ เขาและลำดวนได้ตัดสินใจเอาลูกไป ฝากหลวงตาไว้ที่วัดนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นเณร เป็นเณรน้อยแล้วก็บวชเรียน ตอนนั้นเณรน้อยก็อายุประมาณแปดขวบนะคะ พ่อแม่ก็ไปฝากไว้ที่กับหลวงตา เณรน้อยก็ตั้งใจเรียนค่ะ สองผัวเมียนะคะ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น ลำดวนเป็นคนดี เป็นคนมีน้ำใจนะคะ ชาตรีก็มีน้ำใจ แต่ว่าเขาเป็นคนพูดจากระโชกโฮกฮากนะคะ พูดจาไม่ไพเราะ โดยเฉพาะเวลาที่เขาเมานี่นะคะ เขาจะยิ่งใหญ่ที่สุด ก็เลยทำให้คนในหมู่บ้านนั้นไม่ชอบหน้าเขาหลายคนค่ะ โดยเฉพาะวัยรุ่น ลำดวนเธอก็ปลงตกค่ะ เธอคิดว่าเธอไม่น่าเลย ไม่น่าทำตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใช้ชีวิตกับเขา พ่อแม่ก็อับอายขายหน้าชาวบ้าน แต่เธอตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับเขาตลอดไป แต่ชีวิตของเรานะคะ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ วันหนึ่งก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นจนได้ ชาตรีขับรถนะคะ มอไซค์คู่ใจของเขา ไปดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนนะคะ และก็เกิดอุบัติเหตุตอนขากลับนะคะ เพราะว่าเขาเมามาก ในที่สุดชาตรีก็เสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาล เป็นความเศร้าโศกเสียใจของลำดวนอย่างมากนะคะ เธอถึงกับเป็นลม ถึงสามีของเธอจะไม่ใช่คนที่ดีมาก แต่เธอก็รักเขา เขาทำให้เธอรู้จักความรักและลงจากคานทอง ทำให้เธอได้รู้จักชีวิตครอบครัวนะคะ มีลูกมีพ่อมีแม่ แต่เขาก็จากเธอไปเสียแล้ว และเธอก็ต้องก้มหน้าเลี้ยงลูกอีกต่อไปคนเดียว ค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ เราจะรักใครก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ